สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีการใช้แอปพลิเคชันของธนาคารออมสินนะคะ ก็คือตัว mymo MYMO นี่นะคะ MYMO by GSB ตัวนี้ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่จะใช้ในการชำระเงินนะคะ ก็ได้ตรวจสอบยอดเงินในบัญชี โอนเงิน เติมเงินโทรศัพท์มือถือได้หมดนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสาธิตกันที่การชำระค่าสินค้าและบริการนั้นเราจะยกตัวอย่างเป็นค่าบัตรเครดิตนะคะ ในที่นี้ก็คือเวลาเราได้รับบิลเรียกเก็บมาแล้วนะคะ จากสินค้าหรือบริการที่เราต้องชำระนะคะ ให้เราหายอดที่เราต้องชำระนะคะ พร้อมกับเปิดไปดูที่แถบบาร์โค้ดที่เราต้องใช้ในการชำระนะคะ ซึ่งเราก็จะมาที่เมนูของ Bill และ Top Up นะคะ เลือกไปที่ Bill ซึ่งในนี้ก็จะมีหลากหลายมากมายนะคะ ที่จะสามารถชำระได้โดยที่เราไม่ต้องไปถึงเคาน์เตอร์ที่เราจะต้องชำระนะคะ เช่น บัตรเครดิต KTC นะคะ AEON AIS นะคะ แบงก์กรุงเทพ เซ็นทรัลนะคะ CIMB กสิกร กรุงศรี มิสทีน เรียกว่าแทบจะได้หมดเลยเนาะ เยอะมาก ประกันชีวิต ทรูนะ ไฟฟ้าประปาทิพยะได้หมด ภาษีรถยนต์ก็ได้ Easy Buy เมืองไทยประกันชีวิตอะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาสาธิตกันที่ในส่วนของบัตร KTC GSB นะคะ ซึ่งเราก็จะสามารถชำระด้วยการใส่ยอดเงิน แล้วก็เลขทะเบียนลูกค้าตรงนี้ก็คือเลขบัตรเครดิตนะคะ ถ้าเรารู้เราก็คลิกเข้าไปเลย แต่ถ้าเราไม่รู้เราใช้ฟังก์ชันตรงนี้ค่ะ ก็คือการสแกน กดไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วมันจะขึ้นมาเป็นเส้นแดงๆที่หน้าจอเรานะคะ หลังจากนั้นให้เรากลับโทรศัพท์เรานะ ให้เส้นสแกนเนี้ยอยู่ในท่านอนนะ แล้วเราก็สแกนมันปึ๊บลงมาอย่างนี้นะคะ พอเราสแกนเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นว่า reference 1 ของเราในการชำระเนี่ย ใช่เลขนี้หรือไม่ เราก็ตรวจสอบดูว่ามันเป็นเลขที่เป็นเลขบัตรเครดิตของเราจริงๆ ถ้าใช่ปุ๊บ เราก็ใช้ use this code นะคะ ซึ่งเราก็จะตรวจสอบว่าใช่หรือไม่ แสดงว่าเลขบัตรเครดิตเราตรงถูกต้องตามบัตรที่เราถืออยู่ พร้อมกับใส่ยอดเงินที่เราต้องชำระนะคะ 12,281 บาท 18 สตางค์ 12281.18 โอเคค่ะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ กดออกมา ทีนี้เราจะต้องเลือกในส่วนของการชำระก็คือให้กดไปที่ลูกศรเขียวๆนี้นะคะ เราใส่ยอดเงินแล้ว 12281.18 เราเลือกการชำระแล้วว่าจะเป็นการชำระของ KTC นะคะ แล้วก็เลือกบัญชีที่เราจะหักนะคะ เอามาหักในยอดนี้ หลังจากนั้นให้เราเลื่อนสไลด์ตรงนี้นะคะ มันก็จะ คราวนี้พอเราสไลด์มาแล้วเนี่ย มันเป็นการที่เราจะต้องการยืนยันเพื่อที่จะจ่ายยอดนี้จริง ๆ แล้วนะคะ หักจากบัญชีอะไรเพื่อชำระตัวไหนนะคะ ถ้าเราคิดว่าถูกต้องแล้วเรียบร้อยสมบูรณ์ทุกอย่างเรากด confirm and pay ได้เลยนะคะ โอเค คราวนี้ละค่ะ เรียบร้อย transaction was successful นะคะ ก็ดูถูกต้องมีค่าธรรมเนียม 10 บาทเองนะคะ ไม่ต้องลำบากไปถึงหน้าเคาน์เตอร์แล้วเดี๋ยวนี้ หรือถ้าไงเก็บไว้เป็นหลักฐานก็แคปไว้นิดหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ